นี่ภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจริงๆเนี่ยผมตัดภาพมาในขณะที่มีการไล่ล่าให้ดูด้วยนะแต่ว่าไม่เป็นไรดูตรงนี้ไปก่อน รถยนต์เก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำรุ่นสามสองศูนย์ทะเบียนสามกไก่ลอลิง แปดสามเจ็ดห้ากรุงเทพมหานครนะครับคือมีการขับหลบหนีด่านตรวจ ตั้งแต่พื้นที่อำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีเข้ามายังพื้นที่อำเภอเมืองหนองบัวลำภูนี่นะฮะ คันนี้ครับ ตอนแรกเจ้าหน้าที่เนี่ยพอเห็นจอดอยู่แบบนี้เนี่ยก็คือว่าต้องใช้ยุทธวิธีฮะยังไม่เข้าไปในทันทีเพราะเกรงว่าเดี๋ยวผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาวุธปืนจะยิงต่อสู้หรือเปล่า ตลอดเส้นทางคือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการขับรถติดตามแล้วก็ไปคอยสกัดตามทางร่วมทางแยกแต่ว่าไม่ทันนะครับ แล้วรถคันดังกล่าวเนี่ยก็วิ่งด้วยความเร็วสูงฮะหลบเข้าเส้นทางลัด จากถนนเส้นสร้างเสี้ยน วังหมื่นครับไปยังเส้นทางหนองบัวลำภูศรีบุญเรืองช่วงหลังฟาร์มหมูณัฐพงษ์นะฮะสภาพถนนอย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นหลุมเป็นบ่อครับ แล้วผู้ก่อเหตุก็ขับรถไปติดหล่มก็เลยจอดจุดทิ้งรถ บนคันบ่อน้ำด้านหลังฟาร์มหมูแล้วก็ทิ้งรถหลบหนีไป เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในรถครับไม่มีคนขับนะเพราะว่าหนีไปแล้วเปิดประตูมาครับโอ้ตกใจเข้าไปในรถฮะ ที่เบาะด้านหลังเนี่ยมีถุงสีดำถูกห่อรัดเอาไว้อย่างดีแปดแพ็คใหญ่เลยฮะ เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นสิ่งของที่ผิดกฎหมายหรือว่ายาเสพติดหรือเปล่า จากนั้นคือว่าทำการเปิดที่กระโปรงหลังท้ายรถเก๋งคันดังกล่าวครับพบถุงดำขนาดใหญ่ อัดแน่นอยู่ด้านท้ายอีกหกแพ็คครับรวมแล้วสิบสี่แพ็ค นับมาแล้วนะครับประมาณสักสองล้านแปดแสนเม็ดนะครับเป็นยาบ้าครับ
ตามรับแจ้งจากทางเส้นทางอุดรมาครับ จากมาจากเส้นทางอุดร แล้วก็ทางผู้เสียหายประสานมาเลยไล่ล่าไล่ไล่ไล่ติดตามมา ครับ
คิดว่า
เขาไอ้นี้เป็นไปเช่ารถเขามา
อืม
เช่าเจ้าของตัวจริงมาครับไม่ได้เปิดเป็นบริษัท
อ๋อ
แต่ว่าเป็นส่วนตัวลักษณะเป็นส่วนตัว
แต่ว่าไม่ยอมเอาให้เขาไม่ยอมคืนรถให้เขาใช่ประมาณนั้น
ไม่ยอมคืนรถ
อืม ก็เลย
ก็เจ้าของพอดีบังเอิญรถมันโชคดีอยู่อย่างว่าติด จี พี เอส อยู่ เจ้าของผู้เสียหายก็เลยส่ง จี พี เอส มาทางสืบสวน ก็เลยได้ประสานงานกันไปถึงไหนอะไรยังไงก็ ก็ทันครับ
ครับเราใช้เวลานาน
ติดตามประมาณสัก เกือบเกือบชั่วโมงประมาณสี่สิบห้านาที
ไม่สามารถรอดพ้นสายตาไปได้เพราะว่ายังไงรถเช่าก็ต้องติด จี พี เอสอยู่แล้วนะคะแล้วก็เจ้าของรถเป็นรถหรูด้วย
ครับ อืม
ก็ต้องดูหน่อยท้ายที่สุดแล้วจับกุมตัวได้นะคะคนนี้นายธนกฤษหรือว่าแคร์เพชรสุดอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะคนนี้เคยถูกจำคุกคดียาเสพติดแล้วก็ได้รับการอภัยโทษออกมาเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะนี่นะคะที่คุณธีรเดชเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้
ครับ เออคือมีการวิทยุ บอกต่อๆกันละเพราะว่าทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยคือว่าขับรถนะฮะมาจากตามริมแม่น้ำโขงมา แล้วเจ้าของรถประสานเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจในพื้นที่ฮะเขาก็มีการประสานต่อไป ก็ทำให้เจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งนะครับที่ว่าเขาเนี่ยพยายามดักรอเอาไว้แล้วฮะแล้วก็พบว่านะฮะมีรถต้องสงสัยเนี่ยขับผ่านไปและมีรถตำรวจเนี่ยตามไปด้วย พอเห็นแบบนี้ฮะก็เลยต้องตัดสินใจนะฮะได้สนธิกำลังกันนะฮะขับตามกันไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งครับไปพบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยขับล้อไปจนไปสู่เส้นทางที่ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ไปไหนไม่ได้ละวิ่งหลบหนีฮะ ตำรวจก็เก่งครับไปตามจับได้ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยที่ว่าจอดรถเอาไว้สักสองกิโลเมตรนะฮะ
ค่ะ ไปเช่ารถยนต์หรูคันนี้ราคาวันละ
ครับ
สองพันสองร้อย บาท แต่ขับออกนอกเส้นทางนะคะ เจ้าของรถเกรงว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเอารถไปกระทำความผิด ก็เลยขับรถติดตามสัญญาณดาวเทียมไป แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่สกัดรถยนต์ จนนำมาสู่การจับกุมทั้งผู้ก่อเหตุ แล้วก็ตรวจยึดของกลางยาเสพติดได้จำนวนมากค่ะ